สวัสดีครับ วันนี้ผมก็ได้รับห่อพัสดุมาหนึ่งห่อนะครับ เป็นห่อสีขาวนี่นะครับ เดี๋ยวจะมาแกะดูนะครับว่าเขาส่งอะไรมาให้เรานะครับ นี่ก็เป็นใบนะครับ เป็นใบจากร้านนะครับ ก็เป็นเคสโทรศัพท์นะครับ เป็นเคสใส่โทรศัพท์นะครับ อันนี้รุ่น Realme3 นะครับ เคสโทรศัพท์รุ่น Realme3 เดี๋ยวจะลองไปใส่โทรศัพท์นะครับว่ามันใส่ได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราลองมาทดสอบกับตัวนี้ดูก่อนนะครับ ก็ใส่ได้พอดีนะครับ เคสของ Realme3 นะครับ ครับก็เป็นว่าเคส Realme3 เราก็ทดสอบแล้วใส่ได้พอดีนะครับ มีทั้งสองสีเลยนะครับที่สั่งมานะครับ เป็นสีน้ำเงินเข้มนะครับ สีน้ำเงินเข้มกับ สีฟ้าอ่อนนะครับ สีฟ้าอ่อน ใส่ได้พอดีเลยนะครับ ครับและสำหรับท่านที่ สนใจอยากจะสั่งเคสโทรศัพท์นะครับ ก็สามารถ สั่งได้ทาง ร้านค้าออนไลน์นะครับ ทาง Shopee ทาง Lazada ทั่วไปนะครับ ครับและสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ